อาหารแลง มาม่า ok รสไข่เค็ม ผักโหม ผักโขม รสชาติมันจะมันๆ มีรสชาติอะ อร่อย ข้าวเย็นนะคะ กินกับแตงกวาอร่อยมาก แตงกวาเป็นพืชย่อยง่ายค่ะ ย่อยง่าย นี่เลซิตินของเรา คุณสมบัติของเลซิตินนะคะ ดูแลตับ มีส่วนช่วยปกป้องตับจากการเกิดภาวะไขมันพอกตับ น่ากินนะ ควรกิน เลซิตินควรกินพร้อมอาหารนะคะ นี่เลยประโยชน์ของผักโขม ขึ้นที่หน้าจอไว้แล้วค่ะ และเลซิตินยังช่วยบำรุงสมอง เฮ้ย บำรุงตับแล้วยังบำรุงสมองอีกเหรอ นี่สวบเข้าไปนะคะ กับแตงกวา เป็นพืชย่อยง่ายนะคะ แตงกวาให้ความสดชื่นมากๆเลย เข้ากันกับมาม่า ok รสไข่เค็มนะคะ แตงกวาเนี่ยลดโซเดียมให้ด้วยนะคะ เพราะว่าโซเดียมเนี่ยในผงปรุงรสมาม่าเนี่ยก็เจ้มจนมากๆเลย นี่ประโยชน์มะเขือเทศนะคะ ไลโคปีน แล้วเราก็กินต่อนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปกิน คลิปยาวนะคะ ไม่ได้ปักตะกร้าแต่อย่างใด ข้อ 3 นะคะ ดูแลหลอดเลือดและหัวใจนะคะ เลซิติน เกิดมา 20 กว่าปีไม่รู้จักเลซิติน เพิ่งรู้จักเลซิตินจากแอป TikTok นะคะ ได้ความรู้ ยิ่งฟังยิ่งได้ความรู้ค่ะ ฟังความรู้จากหลายๆแอปอะนะคะ นี่แตงกวาเรา ข้อ 4 ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ข้อ 5 ลดความเสี่ยงนิ่วในถุงน้ำดี เฮ้ย เลซิตินนะ ดีต่อสุขภาพขนาดนี้เลย มีประโยชน์ต่อสุขภาพขนาดนี้เลย หลายคนที่รู้จักเลซิตินดีเขาก็จะบอกว่าบำรุงตับ รู้ดีเลยแหละ บำรุงตับ หลายคน ก่อนกินอาหารเราจะไม่ดื่มน้ำเปล่านะคะ และหลังกินอาหารเราจะไม่ดื่มน้ำเปล่า จนกว่ามันจะถึง 1 ชั่วโมงเราถึงจะดื่มน้ำเปล่าได้ ไม่ให้น้ำเปล่าไปรบกวนน้ำย่อยนะคะ น้ำไปส่วนน้ำ เนื้อไปส่วนเนื้อ เวลาเรากินอาหาร ดื่มน้ำที่ถูกวิธี มันก็จะสบายท้องอะค่ะ มันจะไม่ปวดฉี่รุนแรง มันก็จะปกติดีอะค่ะ